ธนกรสั่งเต็มเหนี่ยว ลุยตรวจโรงงานเมืองแปดริ้ว สั่งปิดอีกหนึ่งแห่ง หลังพบผิดกฎหมาย เสี่ยงกระทบสิ่งแวดล้อม นายธนกร วังบุญคงชนะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ส่งชุดปฏิบัติการเต็มเหนี่ยว ลงพื้นที่ตรวจโรงงานห้างหุ้นส่วนจำกัดถังรุ่งเรือง อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา หลังเคยเกิดเหตุเพลิงไหม้ และถูกสั่งให้แก้ไขตามกฎหมาย แต่กลับพบว่ายังดำเนินการไม่ครบถ้วน โดยการตรวจสอบพบว่าโรงงานมีสภาพไม่เรียบร้อย และมีความเสี่ยงต่อสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัย จึงมีคำสั่งหยุดประกอบกิจการทันที เพื่อปรับปรุงแก้ไข ก่อนจะเปิดได้อีกครั้งเมื่อทุกอย่างถูกต้องครบถ้วน นายฐาปกรณ์ กุลเจริญ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม กล่าวย้ำว่า รัฐมนตรีธนกรสั่งชัด โรงงานไหนสร้างความเดือดร้อน ต้องหยุดก่อน ไม่มีข้อยกเว้น แต่ถ้าแก้ไขครบถูกต้องตามกฎหมาย จะอนุญาตให้เปิดกิจการได้อีกครั้ง